โมคคัลลานี่ก็มาทูลลา พระพุทธเจ้าไปนิพพานนี่แหละที่ประวัติชัดเจนมากนะ พระสารีบุตรก็มา ทูลลาพระพุทธเจ้าจะไปนิพพาน พระองค์ก็ รับสั่งถามว่าจะไปนิพพานที่ไหนบอกว่าไปนิพพานที่บ้านเกิดว่างั้นนะ บ้านเกิดไปนิพพานที่บ้านแม่เลย ท่านี้ก็พระองค์ก็ทรงประทานโอวาททุกอย่างและเปิดโอกาสให้พระสารีบุตร แสดงธรรมอิทธิปาฏิหาริย์ทุกอย่างให้แสดงเต็มเหนียวเลยวันนั้นแก่บรรดา พระสงฆ์ทั้งหลาย ที่มา เปิดโอกาสให้พระสารีบุตรเทศนาว่าการอบรมสั่งสอน พระทั้งหลายแทนพระพุทธเจ้าเลย ฤทธาสดานุภาพมียังไงให้พระสารีบุตรแสดงได้เต็มเหนียวเพราะฉะนั้นพระสารีบุตรจึงเหาะเหินเดินฟ้า ลงมาแสดงธรรมแล้วแสดงฤทธิ์เต็มเหนียวพระองค์ก็ไม่ว่าอะไรเพราะเปิดทางให้แล้วในวาระสุดท้าย พอเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ นี่นะ พระสารีบุตร เป็นพระสาวกข้างขวาของเรา เป็นพี่ชายใหญ่ของเธอทั้งหลาย จะมาลา ไปใต้แล้วนะ วันนี้พระ วัดพระเชตวันเราเปิดประตูวัดโล่งหมดเลยเอาใครจะตามส่งพระสารีบุตรไปมากน้อยอย่างไรให้ไปได้เลย พระพุทธเจ้าทรงเปิดโอกาสให้ บรรดาพระเจ้าประสงค์ติดตาม พระสารีบุตรไปนิพพานครั้งนั้นท่านบอกไว้ในตำราว่า 500 องค์ ไปเต็มไปหมด ทีนี้พอไปแล้วก็ คือพระสารีบุตรเนี่ยแม่ของท่าน เป็นมิจฉาทิฏฐิไม่ยอมเสียงอัดเสียงธรรมเป็นมิจฉาทิฏฐิเต็มตัวเลย ลูกชายรู้ว่าเป็นพระอรหันต์รู้สามองค์แต่จะเราจำได้พระสารีบุตร พระเรวตะนี่เป็นลูกของนางสาลีเป็นพระอรหันต์เท่านั้น แล้วก็นอกนั้นก็ฝึกทรมานแม่ไม่ได้พระสารีบุตรจึงเอาวาระสุดท้ายเลย พอไปวันนั้นแล้วก็ ไปพักอยู่ที่หน้าบ้านเลย พระสงฆ์สาวกติดตามไปตั้ง500 องค์ จนหาที่พักไม่ได้ ทางแม่ก็ไม่พ้นที่จะเป็นทิฏฐิอันเก่านั่นแหละ ว่า สารีบุตรนี่นะ ก็เวลามา ศึกมาหาก็จะมาตอนแก่ว่างั้นนะไม่ได้ว่านะว่าลูกจะมา นิพพาน มาแสดงความมหัศจรรย์วาระสุดท้ายให้แม่ดูนะ แม่ก็ว่าตั้งแต่ลูกจะมาศึกบ้านแก่ว่างั้น ลูกชายของเราเนี่ยมันเป็นยังไงตั้งแต่ยังหนุ่มยังน้อยไม่ได้เห็นหน้าแม่เลยหมดเวลาจะตายแล้วถึงมาลาแม่ ถึงเวลาอยากสึกแล้วถึงมาหาแม่ว่างั้น ทำไมจึงมาสึกเอาบั้นแก่อย่างนี้ล่ะว่างั้นนะ นี่เป็นแม่ ทีนี้พอตกค่ำมานี่ พระสารีบุตรก็เปิดโอกาส ทางธรรมะก็ออกเต็มเหนียว พวกเทวบุตรเทวดามาเฝ้า มาฟังเทศน์ของพระสารีบุตรมาเป็นพักเป็นพักเป็นวรรคเป็นตอน ท่านนี้ลงมาแล้วก็ แม่ก็นั่งดู พระสารีบุตรเป็นผู้ สนทนาเทศนาว่าการให้พวกนั้นฟังตอนก่อนเรา ชั้นนั้นมาชั้นนั้นมา เทวบุตรเทวดาจากสวรรค์ชั้นนั้นนั้นมา ทางนี้ก็พอเขาไปพอพวกเทวบุตรเทวดาไปแล้วก็ถามลูกนี่ใครมาก็บอกว่าเทวดาชั้นนั้นชั้นนั้นมา แล้วเดี๋ยวก็มา ชั้นนั้นชั้นนั้นมาเลยถามเรื่อยเลย จนกระทั่งวาระสุดท้ายท้าวมหาพรหมจากพรหมโลกมามหาพรหมเหลืองอร่ามหมดทั้งตัว มองไปที่ไหนเป็นสีหน้าทั้งหมดที่เรียกว่าพรหมสีหน้าเป็นลักษณะนั้นแหละมองไปที่ไหนเป็นหน้าทั้งหมดเลย อัศจรรย์เลยถามดู แล้วนี่อะไรนี่ ทำไมจึงแปลกประหลาดกับ พวกเทพทั้งหลายที่มามากมายนะว่าโอ้ อันนี้เป็นท้าวมหาพรหมมา โอ้ยทำไมจึงอัศจรรย์ขนาดหนามองดูแล้ว เป็นน่าอัศจรรย์เกินคาดเกินหมายว่า โอ้จะเกินอัศจรรย์อะไรแม่ว่างั้นนะลูกสอนแม่นะ อันนี้ก็เหมือนกับสามเณรน้อยของอาตมานั่นแหละว่างั้น ทางที่นี่ก็สะดุ้งขึ้นเฮ้อทำไมจึงว่าเป็นเหมือนสามเณรน้อยวะ ก็นี่ก็มาฟังเทศของอาตมานั่นเอง ทำเหนือนี้หมด เหนืออินเหนือพรหมทั้งหมดเลย เหนืออันนี้อันนี้จึงเป็นเหมือนกับสามเณรน้อยของอาตมา และมาเยี่ยมวาระสุดท้ายซึ่งวันนี้จะเป็นวันตายของอาตมาก็บอก แม่เห็นอันนี้แล้วเกิดความอัศจรรย์แล้วก็เทศสอนแม่ แม่จึงได้ดูได้สำเร็จพระโสดา ถ้าจำไม่ผิดนะ ว่ามันดูมานานแล้วแต่ว่าสำเร็จมรรคผลนั่นแหละ ร้องห่มร้องไห้ที่นี่โอ้สุดวิสัยแล้วแม่ ไม่ใช่วิสัยที่จะหักห้ามได้แล้ว การนี้เป็นการสุดท้ายของลูกที่มาหาแม่ ก็เพราะเห็นบุญเห็นคุณของแม่ที่เลี้ยงดูมา ยังได้มาหาแม่ในวาระสุดท้าย ทีนี้แม่ก็ได้เห็นบุญเห็นคุณเชื่อธรรมในคืนวันนั้นแล้วร้องห่มร้องไห้ จะได้ลูกจะมาตายในคืนวันนี้ขอ วิงวอนให้อยู่ไปสักเท่าไหร่เป็นไปไม่ได้แล้ว ได้ตกลงใจทุกสิ่งทุกอย่างทูลลาพระพุทธเจ้าก็ทูลมาแล้วด้วยความเด็ดขาด ไม่มีเงื่อนต่อว่าจะมาตายที่นี่ นี่จะ ให้โยกย้ายไปไหนยืดเยื้อไปไหนไม่ได้แล้ว คืนวันนี้จะเป็นคืนที่ละสังขารคือวันตายของอาตมาว่า ลูกแม่นี่ร้องห่มร้องไห้เลยก็เลยสำเร็จโสดา ว่าได้สำเร็จพระโสดาแล้วก่อน จากนั้นท่านก็นิพพานนั่นแหละ นี่ก็เป็นประวัติได้พระสารีบุตรพระโมคคัลลาก็แบบเดียวกัน ให้แสดงฤทธิ์ปาฏิหาริย์ทุกอย่างที่พระโมคคัลลาเคยมีในจากตัวเอง จากนั้นเราก็เปิดประตูวัดเชตวัน ให้พระตาม พี่ชายของเธอทั้งหลายจะ ไป ตายไปวาระสุดท้ายจะไปตายแล้วเอาเปิด ประตูวัดพระเชตวันเปิดประตูให้ พระไปหมดนี่ก็พระ500 องค์ จากนั้นก็ถึงกาลเวลาก็แบบเดียวกัน นี่แหละที่ว่าเป็นประวัติมีชัดเจนอย่างนี้ ส่วนพระกัสสปะนี่เวลานี้ศพยังไม่ได้เผาแต่เราไม่พูดไปมากละ มันมี อะไรกรรมเกี่ยวข้องกันกับอยู่ กับ ช้าง เราไม่พูดไปมากละ จะรอให้ พระเจ้าแผ่นดินองค์อริยเมตไตรนี่เลย นั่นแหละเกี่ยวข้องกันกับพระสารีบุตรโอกับพระกัสสปะอยู่ คือช้างนั้นเป็นช้างที่บอกนอนสอนง่ายบอกเป็นว่าเป็นบอกตายตายเลย ไม่มีคำขัดค้านต้านทานเป็นอย่างอื่นคือเคารพ นายควานช้างช้างรักนายควานช้าง นายควานช้างนั้น จะเป็นพระอริยเมตไตร เกี่ยวโยงกัน ทีนี้ ถ้าพูดไปยืดยาวนานมันก็นานเลยจะว่าความเคารพช้างความรัก ในควานเจ้าของ พระเจ้าแผ่นดิน เป็นผู้ใหญ่จะเป็นอริยเมตไตร นี่แหละที่นี่ ช้างตัวนี้ด้วยความเคารพเจ้าของ ก็คุยเป็นธรรมดาคนเราว่าช้างนี้บอกนอนสอนได้บอกเป็นเป็นบอกตายตายได้เลย ไม่มีการ คัดค้านต้านทานเรื่องก็ได้ยินไปถึงพระเจ้าแผ่นดิน พระเจ้าแผ่นดินรับสั่งถามว่าช้างของเธอนั้นดีจริงหรือว่าดีจริง บอกให้ทำอะไรได้เท่านั้น บอกให้จับเหล็กแดงได้ไหมได้เรื่องจับ แต่เรื่องเป็นเรื่องตายนั้นไม่แน่นอนแล้ว ให้ถึงเวลาแล้วก็พระเจ้าแผ่นดินให้เอา ให้ สั่งให้รับสั่งให้เอาช้างเดี๋ยวมาจับเหล็กแดงที่เผากำลัง โอ้แดงโล่เลยเหล็กแดงทอนเหล็กแดง บอกให้ช้างจับก็มาพูดให้ช้างฟังก่อน ว่าคราวนี้เรา รู้สึกเราเสียใจมากไปพลาดท่าให้พระราชา ว่าเธอนี่เป็นผู้บอกนอนสอนง่ายเป็นที่รัก ที่สุดของเรา บอกยังไงก็ได้บอกเป็นบอกตายตายได้เลยไม่มีการฝ่าฝืนนี่เราก็บอกว่าพระราชาก็ถามบอกให้จับเหล็กแดงได้ไหมว่าเราก็บอกว่าได้ว่างั้น นี่ถ้าเธอไปจับเธอก็ต้องตายจะทำยังไง เพราะว่าช้างก็น้ำตาร่วงเลย ถ้าเธอไม่ตายแล้วถ้าเธอไม่จับเราก็ตายพระราชาจะตัดคอเรา ถ้าเธอจับเหล็กแดง เราก็ไม่ตาย เธอก็ตายเราก็ยัง ช้างรับเลย ช้างรับจับเหล็กแดงเลย ก็ตายจริงนั่นแหละพระกัสสปะกับพระเจ้าแผ่นดินองค์นี้ที่อริยเมตไตรที่จะมาตรัสรู้ข้างหน้านี้ กรรมมาเกี่ยวโยงกันอยู่ เวลา สุดท้ายนั้น ศพพระกัสสปะ ที่ท่านนิพพานอยู่ในเขาสามลูกไม่มีใครเห็น พระอริยเมตไตรจะทรงรู้ทรงเห็นเอง จะนำเอา